สวัสดีครับ ชาว ASICS ทุกท่านครับ วันนี้จะมารีวิวโมเดลใหม่เลยครับ ก็คือ Asics จี ที สองหนึ่งหกศูนย์ ครับ รุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นที่ทำกับ Kith นะครับผม มาทั้งหมด สอง คู่ด้วยกันครับ มีคู่สีเขียวเข้มแล้วก็คู่สีเหลืองนะครับผม อ่า ก็ประวัติรุ่นนี้ครับ เคยวางขายครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ใช้เทคโนโลยีเจลนะครับ รองรับแรงกระแทกขั้นสูงใต้ฝ่าเท้าครับ แล้วก็ชั้นกลางสมัยก่อนจะใช้เป็นระบบ Duo Max System นะครับ เป็นวัสดุวัสดุโฟมแข็งที่ฉีดเข้าไปในแม่พิมพ์ของพื้นรองเท้าชั้นกลางด้านในนะครับผม ส่วนปัจจุบันจะเอาออกครับ ก็คือไม่ได้ใส่ไปแล้วในชั้นกลางครับผม จะใช้เป็นเทคโนโลยีเจลแบบใหม่ครับผม เขาเขียนว่าเป็น segmented midsole ครับผม ก็คือเป็นเทคโนโลยีเจลที่แทรกอยู่ในพื้นรองเท้าชั้นกลางแทน เพื่อรองรับแรงกระแทกเหมือนกันครับผม ก็คือทำให้สวมใส่สบาย แล้วก็เพิ่มคุณภาพดียิ่งขึ้นน้ำหนักเบาขึ้น แล้วก็ในในในโมเดลเจลก็คือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น้ำหนักเบาที่สุดแล้วเหมือนกันครับผม ส่วนวัสดุครับ ก็จะใช้เป็นวัสดุหนังสังเคราะห์นะครับผม สีเงินเมทัลลิก กับสีของคู่รองเท้าอย่างคู่นี้ก็จะเป็นสีเขียวเข้มครับ ชื่อรุ่น Scarab Cream นะครับผม ก็คือเป็นหน้าผ้าสีครีม แล้วก็ตัดกับสีเขียวเข้มเกือบดำครับผม จะคล้ายๆกับแมลงทับครับ สีจะเป็นแบบเข้มๆเลยครับ ก็พอถ่ายภาพมันก็จะเป็นแบบสีก็เกือบดำเหมือนจาวนะครับ แล้วก็ดีเทลต่างๆก็จะเหมือน Kith ในรุ่นอื่นที่เคยทำมานะครับ ถ้าเป็นสีนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ กับคายาโน่สิบสี่ ครับผมนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นแพ็คแพ็คเดียวกันนะครับผม ก็จะเป็นสีสีออกเหลืองนะครับผม ชื่อรุ่นก็จะเป็นชื่อว่า Cream Solar Power ครับผมมันดีนะครับ โดยทั้งทั้งทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมีเชือกสำรองแถมมาด้วยครับ อีกสองชุด โดยโดยเชือก default ครับ จะเป็นสีขาวครับผม ส่วนเชือกสำรองก็จะมีครีมให้หนึ่งชุด แล้วก็จะเป็นของรองเท้ารุ่นนั้นอีกชุดหนึ่งอย่างคู่นี้สีเหลืองก็จะเป็นสีเหลืองกลมๆอีกชุดหนึ่งครับ เพิ่มเข้ามา ส่วน detail ก็จะคล้ายคล้ายคู่เมื่อกี้เลยครับ ก็ ตรง detail อื่นๆ ก็จะเป็นเหลือง เหลืองสว่างโทนสว่างครับ ส่วนเจลข้างหลังจะเป็นสีเหลืองเข้มหน่อย ก็เป็นวัสดุหนังสังเคราะห์เหมือนกันครับผม แล้วก็ซอกรองเท้าด้านในก็จะเป็นสีเหลืองครับ เหมือนตัว รองเท้าด้านหน้าครับผม ก็คือเชือก default สีขาวตัดกับสีครีมได้โอเคแล้วครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็สวยแล้วครับ แล้วก็พื้น พื้นข้างล่างก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันครับ สีเดียวกับรองเท้าเลย ด้านหลังก็จะเป็นเจล แล้วก็ตรงกลางก็จะมีเป็นเหมือน เป็นพลาสติกแข็งๆ เหมือนกับ คายาโน่สิบสี่เลยครับผม ส่วนอันนี้ด้านในชั้นกลาง เมื่อก่อนจะเป็น Dual Max System ปัจจุบันเอาออกแล้วครับ ก็จะเป็นเป็นเจลเลยครับ เจลเต็มๆเลยตรงนี้ ก็ทำให้น้ำหนักเบาก็ใส่สบายขึ้น ไม่แข็งเหมือน รุ่นที่เคยวางขายในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ โดยคู่นี้ครับจะวางขายเฉพาะร้านคิดเท่านั้นนะครับผม ปัจจุบันก็คือวางขายแล้วหน้าร้านครับผม แล้วก็น่าจะหมดแล้วมีคนเหมามานี่ เป็นราคา resale ที่ได้มาครับผม ก็ใครชอบก็ เม้นมาได้ครับว่าชอบคู่สีเขียวหรือว่าสีเหลืองครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ